ครับก็สวัสดีนิสิตนักศึกษาทุกท่านนะครับรวมถึงคนที่ สนใจทางด้านกฎหมายอาญานะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาทำวิดีโออธิบายกฎหมายอาญานะครับให้กับ ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับได้ ได้ฟังนะครับ ทีแรกเนี่ยนะครับผมตั้งใจจะทำคลิปที่เกี่ยวกับ ถามตอบกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับสั้นๆนะครับแต่พอได้อธิบายแล้วนะครับ ก็อยากให้ ทุกท่านเกิดความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าวิดีโอแต่ละคลิปเนี่ยนะครับที่คิดว่าจะทำสั้นๆสัก ห้าหก นาทีเนี่ยก็กลายเป็นวิดีโอที่ ใช้ระยะเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงไปละ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าหากว่า ทำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าใจกฎหมายอาญาได้เนี่ยนะครับผมก็ อยากอยากจะอธิบายให้มันชัดแจ้งนะครับให้มันชัดเจนไปเลยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องไปอ่านหนังสืออีก นะครับทีนี้ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่ออาจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับก็เป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ม.พะเยา นะครับผมก็เป็นศิษย์เก่าของของคณะนิติศาสตร์ม.พะเยาด้วยนะครับแล้วก็ได้เป็นอาจารย์สอนนะครับ วันนี้นะครับเนื้อหาที่ผมจะมาพูดเนี่ยก็คือในเรื่องของ inchoate crime นะครับ inchoate crime เนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยนะครับเวลาเราจะลงโทษทางอาญากับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะต้องได้กระทำความผิดสำเร็จ นะครับถ้าหากว่าเขาได้กระทำความผิดสำเร็จฐานใดเนี่ยนะครับเราก็ลงโทษเขา จาก จากการกระทำของเขาเช่นนะครับถ้าหากว่าในแดงเนี่ยนะครับไปฆ่าคนตายเนี่ย เราก็ลงโทษในแดงฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาหรือว่าจะเป็นฐานฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็ได้ นะครับซึ่งโทษที่นายแดงจะได้รับเนี่ย นะครับก็คือโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายใช่ไหมครับอันนี้อันนี้เราเข้าใจนะครับหรือถ้าหากว่าเป็นกรณีของการลักทรัพย์นะครับนายดำเนี่ยไปลักทรัพย์ของคนอื่นมานะครับได้ทรัพย์มาแล้วนะครับความลักความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยสำเร็จแล้ว นะครับเราก็ลงโทษในแดงเนี่ยลงโทษในดำเนี่ยนะครับในความผิดฐานลักทรัพย์ นะครับถ้าหากว่าเป็นการลักทรัพย์ธรรมดาเนี่ยนะครับก็ลงโทษตามมาตราสามร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับหรือว่าเป็นการลักทรัพย์ในเคหสถานเนี่ย นะครับโทษของนายดำก็จะเป็นกรณีตามมาตราสามร้อยสามสิบห้าซึ่งก็มีโทษหนักกว่าการลักทรัพย์ธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราจะลงโทษ ผู้กระทำความผิด นะครับโดยปกติเนี่ยเราก็ลงโทษตอนที่เขากระทำความผิดสำเร็จ ใช่ไหมครับก็ถูกลงโทษตามกฎหมาย ทีนี้ มันมีการกระทำที่เกิดขึ้น ก่อนที่ความผิดจะสำเร็จเนี่ย นะครับถ้าหากว่าเป็นเป็นการกระทำความผิดโดยเจตนานะครับ มันจะมีการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนที่ความผิดจะสำเร็จ นะครับเช่น ขั้นตอนของการคิดขั้นตอนของการวางแผนนะครับขั้นตอนของการตระเตรียม นะครับรวมถึงขั้นตอนของการลงมือกระทำความผิด นะครับไอ้ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะกระทำความผิดโดยเจตนาเนี่ย นะครับโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ กฎหมายจะลงโทษหรือไม่ นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าโดยปกติเนี่ยนะครับ กฎหมายอาญาจะลงโทษการกระทำความผิดที่ถึงขั้นสำเร็จแล้ว นะครับก็หมายความว่าถ้าหากว่าคุณได้กระทำบรรลุเจตนาตามกฎหมายของคุณแล้วเนี่ย นะครับเช่นคุณต้องการให้เขาตายนะครับเขาก็ถูกฆ่าตายแล้วนะครับคุณต้องการทรัพย์เขาคุณก็ได้ทรัพย์เขามาแล้วนะครับคุณต้องการที่จะข่มขืนกระทำชำเราเขา นะครับคุณก็ได้กระทำชำเราเขาแล้ว นะครับถ้าหากว่าได้กระทำความผิดบรรลุตามเจตนาที่มีเนี่ยนะครับกฎหมายลงโทษอยู่ละ นะครับทีนี้เรามาดูครับว่า inchoate crime ครับคืออะไร นะครับ inchoate crime ก็คือการกระทำความผิด นะครับซึ่ง กฎหมายบัญญัติให้เป็นความผิด เพราะการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่อาชญากรรมในอนาคตได้ นะครับนั่นหมายความว่า มันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนที่ที่ความผิดจะสำเร็จ นะครับซึ่งกฎหมายมองว่าถ้าหากว่า กฎหมายไม่ลงโทษการกระทำที่มันเกิดขึ้นก่อนความผิดสำเร็จเนี่ย นะครับ ถ้าหากว่าปล่อยไปเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยอาชญากรรมหรือว่าความผิดมันจะสำเร็จขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนความผิดสำเร็จเนี่ยนะครับกฎหมายก็มองว่าเราสมควรที่จะบัญญัติให้เป็นความผิดแล้วก็มีบทลงโทษตามกฎหมาย นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อลงโทษการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนความผิดสำเร็จ นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยับยั้งนะครับให้ตำรวจเนี่ยสามารถ ที่จะเข้าไปจับกุมหรือว่าปราบปรามการกระทำความผิดซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะไปกระทำความผิดที่มันรุนแรงหรือว่าร้ายแรงกว่าได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงเป็นที่มาของการบัญญัติให้การกระทำที่เกิดขึ้นก่อนความผิดสำเร็จ นะครับเป็นความผิดตามกฎหมาย แล้วก็ต้องถูกลงโทษทางอาญา นะครับอันนี้คือคือความหมายของ inchoate crime นะครับความผิดซึ่งเป็นการเริ่มต้นนะครับความผิดซึ่งเป็นการเริ่มต้น ซึ่งหมายความว่าการกระทำเนี่ยมันเริ่มต้นนะครับมันเป็นการเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความผิดในอนาคตเพราะฉะนั้นนะครับการกระทำที่เกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ กฎหมายลงโทษด้วยนะครับทีนี้มาดูครับ inchoate crime คืออะไรนะครับ inchoate crime ทำไมจะต้องมี inchoate crime นะครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า ถ้าหากว่าเรารอที่จะลงโทษการกระทำความผิดที่สำเร็จเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปปราบปรามการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนที่จะความผิดจะสำเร็จได้ นะครับเมื่อความผิดมันสำเร็จเนี่ยนั่นหมายความว่าความเสียหายมันได้เกิดขึ้นแล้ว นะครับ ถามว่าเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องรอให้ความเสียหายเกิดขึ้นก่อนหรือไม่เราถึงจะมีอำนาจที่จะเข้าไปปราบปรามมีอำนาจที่จะเข้าไปจับกุมผู้กระทำความผิด นะครับเหตุผลก็คือไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องรอให้ความผิดมันสำเร็จ นะครับรอจนกว่าจะมีคนตายนะครับรอจนกว่าทรัพย์สินเขาจะเสียหายเนี่ยนะครับ รัฐไม่ต้องรอเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรัฐสามารถที่จะเข้าไปจับกุมไปยับยั้งการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนที่ความผิดจะสำเร็จได้ นะครับโดยการบัญญัติให้การกระทำที่เกิดขึ้นก่อนความผิดจะสำเร็จเนี่ยเป็นความผิดทางอาญาแล้วก็มีบทลงโทษ นะครับทีนี้ผมผมอยากจะอธิบายนะครับว่า ถ้าหากว่าเป็นเป็นความผิดที่กระทำโดยประมาทเนี่ย นะครับเป็นถ้าหากว่าเป็นความผิดที่กระทำโดยประมาทนะครับ กฎหมายจะลงโทษก็ต่อเมื่อความผิด ผลของผลของการกระทำก็คือความเสียหายได้เกิดขึ้น นะครับถ้าหากว่าผลของความเสียหายไม่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับแม้คุณจะประมาทขนาดไหนเนี่ยนะครับ ความรับผิดตามประมวลกฎหมายอาญาก็ไม่มี นะครับผมยกตัวอย่างนะครับ คุณเนี่ยนะครับขับรถมาด้วย ความประมาท นะครับถ้าหากว่าตราบใดที่คุณยังยังไม่ชนใครเนี่ย นะครับคุณก็ยังไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับส่วนจะมีความผิดตามพรบจราจรทางบกหรือไม่นะครับที่บอกว่าฐานขับรถประมาทหวาดเสียวนะนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่า ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาไม่มีครับเพราะว่าคุณไม่ได้ชนใครแต่ถ้าหากว่า เราขับไปชนคนนะครับด้วยความประมาทนะครับ ถ้าหากว่ามีคนตายขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้คนตาย นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ตายครับได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับเราก็จะมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส นะครับหรือ นะครับไม่ได้รับอันตรายสาหัสครับแค่บาดเจ็บนะครับเราก็จะมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ นะครับแต่ว่า ถ้าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยเนี่ยนะครับเราไม่มีความผิดฐานพยายาม พยายามกระทำความผิดโดยประมาท นะครับเพราะว่าความผิดฐานพยายามเนี่ยมันมีได้แต่เฉพาะความผิดที่กระทำโดยเจตนาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของ inchoate crime เนี่ยนะครับจึงไม่ใช่กรณีของการกระทำโดยประมาท นะครับแต่เป็นการกระทำความผิดโดยเจตนา ซึ่งคนที่จะกระทำความผิดโดยเจตนาได้เนี่ยนะครับ ก่อนที่เขาจะกระทำความผิดสำเร็จเนี่ยนะครับขั้นตอนการกระทำความผิดเนี่ยนะครับจะต้องมีการคิดนะครับจะต้องมีการตัดสินใจว่าจะทำดีหรือไม่ จะทำหรือไม่ทำดีนะครับจะต้องมีการ ตัดสินใจว่าจะทำ นะครับเมื่อตัดสินใจว่าจะทำแล้วนะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนของการตระเตรียมใช่ไหมครับเช่นเราจะไปฆ่าใครสักคนเนี่ย เราก็ต้องตระเตรียมเราต้องไปหายาพิษเราต้องไปหาปืนนะครับหรือแม้กระทั่งเราต้องไปจ้างมือปืนให้ไปฆ่า คนที่เราต้องการจะให้ฆ่า หรือนะครับเราอยากจะไปปล้นร้านทองเนี่ยนะครับมันปล้นคนเดียวไม่ได้เราก็ชวนสมัครพรรคพวกเรามา สี่ ห้า คน เจ็ด คน สิบ คนมานั่ง มานั่งวางแผนกันมานั่งสุมหัวกันนะครับว่าเฮ้ย เวลาเราจะไปปล้นร้านทองเนี่ยนะครับใครจะต้องทำอะไรยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้การกระทำที่เกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ขั้นตอนของการตระเตรียมวางแผนเนี่ยนะครับ เขาทำลงไปแล้วแต่ว่าความผิดเนี่ยยังยังไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่ายังไม่มีใครไปกระทำความผิด นะครับเมื่อคิดนะครับมีการวางแผนมีการตระเตรียมมาเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการลงมือกระทำความผิด นะครับขั้นตอนของการลงมือกระทำความผิดเนี่ยนะครับ ผู้ใดลงมือกระทำความผิดแล้วแต่ว่าความผิดนั้นไม่บรรลุผลใช่ไหมครับก็คือเป็นการพยายามกระทำความผิดตามมาตราแปดสิบ นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยของการกระทำความผิดโดยเจตนาก็คือขั้นตอนของ อ่าความผิดสำเร็จก็คือบรรลุเจตนาที่เขามีล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโดยปกติอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ากฎหมายอาญาเนี่ยลงโทษขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือความผิดสำเร็จ นะครับผู้ใดก็ตามที่กระทำความผิดสำเร็จเนี่ย กฎหมายลงโทษ นะครับแต่ว่าการกระทำที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นล่ะ นะครับกฎหมายจะลงโทษหรือไม่ นะครับขั้นตอนของการลงมือนะครับขั้นตอนของการตระเตรียมขั้นตอนของการวางแผน นะครับกฎหมายลงโทษหรือไม่ นะครับซึ่ง ผมต้องบอกตรงนี้ไว้นะครับว่ากฎหมายอาญาลงโทษครับ เพราะกฎหมายมองว่าไอ้การกระทำที่เกิดขึ้นก่อนความผิดมันจะสำเร็จเนี่ยนะครับมันเป็นการกระทำที่จะนำไปสู่ความผิดสำเร็จในอนาคต มันเป็นการกระทำที่จะนำไปสู่อาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะร้ายแรงกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้การกระทำที่เกิดขึ้นก่อนนี่แหละ นะครับกฎหมายบัญญัติให้เป็นความผิด นะครับแล้วก็มีบทลงโทษด้วย นะครับทีนี้เรามาดูครับว่า inchoate crime มีอะไรบ้าง นะครับ inchoate crime เนี่ยนะครับมันเป็นแนวความคิด ทางทางด้านของกฎหมายอาญาของ common law นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า เราเนี่ยได้รับอิทธิพลความคิดทางกฎหมายอาญาแบบ common law เนี่ยมาเยอะ นะครับเพราะว่าอาจารย์ในยุคแรกๆเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่สำเร็จหรือว่าศึกษากฎหมาย common law มาทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการ อธิบายเวลาการใช้กฎหมายเนี่ยนะครับเราก็ใช้กฎหมายอาญาแบบ common law ซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเรามาดูว่า ในในกฎหมายอาญา common law เนี่ยนะครับ inchoate crime มีกี่ประเภท นะครับเรามาดูประเภทที่หนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่า ประเภทที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือการกระทำของบุคคลที่ใช้ผู้อื่นให้กระทำความผิด นะครับผู้ใดก็ตามนะครับที่ไปใช้หรือว่าไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าขั้นตอนของการใช้เนี่ยสมมติว่าแดงไปจ้างดำให้ไปฆ่าขาวเนี่ย นะครับตอนที่แดงไปจ้างดำเนี่ย นะครับความผิดยังไม่ได้เกิดขึ้นเลย นะครับขาวยังอยู่บ้านสบายดี นะครับแต่ว่าแดงเนี่ยเอาเงินไปจ้างดำหนึ่งแสนบาทให้ดำไปฆ่าขาว ดำตกลง นะครับถ้าหากว่าเราดูจากจากรูปภาพนี้นะครับเขาอธิบายอย่างนี้นะครับว่า คนที่ไปใช้เนี่ยเมื่อคุณไปก่อให้เขาเกิดเจตนากระทำความผิดเนี่ยนะครับอันนี้คือแดงนะครับแล้วก็อันนี้คือดำเนี่ย แดงนี่มีความผิดละ ฐานเป็นผู้ใช้ นะครับ เป็นการกระทำที่จะนำไปสู่อาชญากรรมในอนาคตเขาถือว่าเป็น inchoate crime นะครับทั้งๆที่ความจริงเนี่ยความผิด ความผิดที่ที่ดำจะไปกระทำกับขาวเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับยังไม่ได้ไปยิงยังไม่มีใครตายด้วยซ้ำไป นะครับแต่ว่าการกระทำตรงนี้นี่แหละ นะครับที่แดงไปจ้างดำเนี่ยนะครับไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ยเขามองว่าเป็นการกระทำที่จะนำไปสู่อาชญากรรมในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เลยบัญญัติว่าใครก็ตามที่ไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ย คุณมีความผิดแล้ว นะครับซึ่ง ความผิดที่คุณมีเนี่ยก็คือความผิดฐานเป็นผู้ใช้ นะครับเมื่อใช้แล้วนะครับไอ้คนที่ถูกใช้เนี่ยตกลงแล้วเกิดเจตนากระทำความผิดแล้วเนี่ย นะครับคุณจะต้องรับโทษตามกฎหมายทันทีหนึ่งในสามส่วน เห็นไหมครับ อธิบายภาพนี้ก็คือว่าเขาอธิบายอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากว่าไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้คนที่ถูกใช้เนี่ยนะครับ ไอ้คนเนี้ยยังไม่มีความผิด นะครับที่ยังไม่มีความผิดเพราะว่ามันยังไม่ลงมือกระทำความผิดเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีความผิดแต่ไอ้คนที่ไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ย กฎหมายมองว่ามีความผิดแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อการกระทำของเขาเนี่ยมันยังห่างไกลจากความผิดสำเร็จอยู่เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนของการใช้เท่านั้นเองนะครับกว่าที่จะความผิดกว่ากว่าที่ความผิดมันจะสำเร็จได้เนี่ยนะครับมันจะต้องผ่านการลงมือมันจะต้องมี มีการยิงมีการฆ่ากันก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายก็เลยลงโทษน้อยกว่า กรณีที่ความผิดสำเร็จซึ่งตามกฎหมายไทยเนี่ยเราก็ลงโทษแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือความผิดฐานเป็นผู้ใช้ นะครับเห็นไหมครับแค่ไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ยกฎหมายก็มองว่าการกระทำตรงนี้เราสมควรที่จะต้องบัญญัติเป็นความผิดแล้วก็ต้องปราบปรามแล้วนะนะครับเพียงแต่ว่าเราเราก็ลงโทษเขาไม่หนักลงโทษแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง นะครับถ้าหากว่าไอ้คนที่ถูกใช้เนี่ยได้ไปกระทำความผิดตามที่ใช้เนี่ยนะครับโทษถึงจะหนักก็คือผู้ใช้เนี่ยก็ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ นะครับอันนี้คือ inchoate crime ประเภทที่หนึ่ง นะครับ inchoate crime ประเภทที่สองครับ อ่าคนเนี้ยนะครับใน A เนี่ยนะครับเอาปืนไปให้บุคคลอื่นยืม นะครับเป็นการให้ความช่วยเหลือหรือความสะดวกในการกระทำความผิด นะครับ นึกออกไหมครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเป็นผู้สนับสนุน นะครับมีคนมาบอกว่ายืมปืนหน่อยต้องการจะไปฆ่าคน นะครับเราเนี่ยนะครับก็รู้ครับว่าเขาจะเอาปืนของเราเนี่ยไปฆ่าคนเราก็ให้ปืนยืม นะครับการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นในการกระทำความผิด นะครับการที่เราให้ยืมปืนเนี่ยถือว่าเป็นการให้การสนับอ่าเป็นการให้ความสะดวกนะครับหรือว่าให้การช่วยเหลือในการกระทำความผิดซึ่งถือเป็นผู้สนับสนุน นะครับถ้าหากว่าต่อไปเนี่ยนะครับเขาใช้ปืนของเราเนี่ยไปยิงคนตาย นะครับเราก็มีความผิดทันทีครับมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนรับโทษสองในสามส่วน นะครับแต่ว่า ท่านอย่าลืมนะครับว่าความรับผิดของผู้สนับสนุนเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คนที่เราให้การสนับสนุนเนี่ยได้ไปลงมือกระทำความผิด ถ้าหากว่าเขายังไม่ได้ไปลงมือกระทำความผิดเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่มีความผิดนะครับไม่เหมือนกับกรณีของการเป็นผู้ใช้นะครับกรณีเป็นผู้ใช้เนี่ยนะครับ ใช้ปุ๊บเขามีเจตนากระทำความผิดปุ๊บเนี่ยรับโทษทันทีหนึ่งในสามนะครับแต่ว่าการเป็นผู้สนับสนุนเนี่ย ให้การสนับสนุนไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีความผิดนะครับจนกว่าไอ้คนที่เราให้การสนับสนุนเนี่ยนะครับมันจะได้ไปลงมือกระทำความผิด นะครับเราถึงจะต้องรับโทษสองในสามส่วนของมัน นะครับอันนี้คือ inchoate crime ประเภทที่สอง นะครับทีนี้ inchoate crime ประเภทที่สามครับก็คือ conspiracy นะครับ conspiracy เนี่ยก็คือความผิดฐานสมคบครับ การการมานั่งสมคบกันมานั่งประชุมวางแผนกันเนี่ยนะครับทั้งๆที่ความผิดยังไม่ได้มีการกระทำเลยสมมุตินะครับ ชวนพวกมาห้าคนนะครับมานั่งวางแผนกันว่าจะไปปล้นร้านทอง นะครับนั่งตกลงกันอยู่ห้าคนเนี่ยสุมหัวกันอยู่เนี่ย conspiracy กันอยู่เนี่ย นะครับ ร้านทองยังไม่ได้ถูกปล้นนะครับแล้วก็ยังไม่มีใครไปลงมือปล้นร้านทองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการกระทำดังกล่าวเนี่ยยังห่างไกลจากความผิดสำเร็จอยู่ แต่กฎหมายมองว่าเอ้ยการกระทำตรงนี้เราสมควรจะต้องเข้าไปปราบปรามนะ นะครับเมื่อสมควรจะต้องเข้าไปปราบปรามเนี่ยการสมหัวกันสมคบกันเนี่ยนะครับเราก็เลยบัญญัติเป็นความผิด ฐานสมคบ นะครับซึ่งไอ้ความผิดฐานสมคบเนี่ยนะครับในในประมวลกฎหมายอาญาของบ้านเราก็คือความผิดฐานซ่องโจรนั่นเอง ผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า conspiracy นะครับที่เป็นการกระทำที่จะนำไปสู่อาชญากรรมในอนาคตเนี่ยนะครับในบ้านเราก็คือความผิดฐานซ่องโจรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหนึ่งศูนย์นั่นเอง นะครับแค่สมคบกันนะครับแค่แค่มานั่งประชุมวางแผนกันเนี่ยนะครับก็มีความผิดละ นะครับจะต้องระวังโทษ ตามกฎหมายแล้ว นะครับทั้งๆที่ยังไม่ได้มีใครไปลงมือปล้นร้านทองเลยสักคนแค่ประชุมวางแผนแค่สุมหัวกันเท่านั้นเองนะครับก็มีความผิดฐานเป็นซ่องโจร นะครับทีนี้ Inchoate crime ประเภทสุดท้ายครับก็คือ inchoate crime ที่เรียกว่า attempt นะครับหรือว่าการพยายามกระทำความผิด นะครับการพยายามกระทำความผิดเนี่ยนะครับเป็นเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนความผิดจะสำเร็จ นะครับแต่ว่ามันเป็นการกระทำที่ใกล้ชิดกับความผิดสำเร็จนะครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่เราเรียกว่าลงมือกระทำความผิดแล้ว นะครับการผู้ใดก็ตามที่ลงมือกระทำความผิดเนี่ย นะครับแม้ความผิดมันไม่สำเร็จเนี่ยเช่นใช้ปืนยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าปืนมันปืนยิงไม่แม่น นะครับก็เลยไม่โดนหรือว่ายิงโดนแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรเขาไม่ตายนะครับหรือว่ายิงไปแล้วนะครับ ปรากฏว่า ปืนมันไม่ลั่นอย่างเงี้ยนะครับ ในทางกฎหมายถือว่าคุณได้ลงมือกระทำความผิดแล้วแต่ว่าความผิดมันไม่สำเร็จเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น inchoate crime ประเภทหนึ่ง เพราะเรามองว่าเป็นการกระทำที่จะนำไปสู่ความผิดสำเร็จในอนาคตนะครับ ผู้ใดลงมือกระทำความผิดเนี่ยนะครับตามกฎหมายไทยก็คือ มีความผิดฐานฐานเป็นผู้ฐานพยายามกระทำความผิด ซึ่งโทษของการพยายามกระทำความผิดเนี่ยนะครับจะต้องถูกลงโทษโดยปกตินะครับก็คือถูกลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ ก็คือลงโทษ สองในสาม ส่วนของความผิดสำเร็จ นะครับเราไม่ลงโทษเท่ากับกรณีที่ความผิดสำเร็จนะครับแต่ว่าเราลงโทษ สองในสาม ส่วนแต่ถ้าหากว่าเป็นการพยายามกระทำความผิดซึ่งเป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้นะครับเช่นใช้ปืนไม่มีลูกไปยิงเขาเนี่ยยิงยังไงเขาก็ไม่ตายหรอกครับเพราะว่าปืนมันไม่รู้ไม่มีลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นพยายามที่ ความผิดมันไม่สำเร็จได้อย่างแน่แท้เนี่ยก็จะเป็นพยายามตามมาตรา แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมครับซึ่งกฎหมายบอกว่าลงโทษแค่กึ่งเดียวก็คือครึ่งเดียวเท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือคือความผิดฐาน เป็น inchoate crime หรือว่าเป็นความผิดที่เป็นการเริ่มต้น นะครับอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ว่า inchoate crime ประเภทที่หนึ่งครับก็คือความผิดฐานเป็นผู้ใช้ นะครับ ใครก็ตามที่ไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ยนะครับกฎหมายมองว่าการกระทำตรงเนี้ย นะครับแม้มันจะยังแม้มันจะยังห่างไกลจากความผิดสำเร็จอยู่นะครับแต่ว่าก็เป็นการกระทำที่ สมควรที่กฎหมายจะเข้าไปปราบปรามเพราะถ้าหากว่าปล่อยไว้เนี่ยนะครับอาชญากรรมมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับเราก็เลยบัญญัติให้ความผิดฐานเป็นผู้ใช้เนี่ยนะครับมีมีมีโทษตามกฎหมายละแต่ว่าโทษตามกฎหมายก็เพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง นะครับทีนี้ มันมีประเด็นว่า นิสิตเคยถามนะครับว่าอาจารย์ถ้าสมมุติว่า เขียนจดหมายนะสมัยก่อนนะครับเขียนจดหมายไปหามือปืนเนี่ย นะครับเพื่อเพื่อให้มือปืนไปฆ่าคนตายเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอเขียนจดหมายเนื้อ เขียนจดหมายใส่ติดสแตมป์ส่งไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าจดหมายฉบับนี้มันไปไม่ถึงมันหายระหว่างทาง นะครับไอ้คนที่เขียนจดหมายเนี่ยมันจะมีความผิดอะไรไหม นะครับ ประเด็นก็คือเขาถามว่า คนที่เขียนจดหมายเนี่ยมันจะมีความผิดฐานเป็นฐานพยายามเป็นผู้ใช้ไหม นะครับเพราะว่าลงมือใช้ไปแล้วนี่แต่ว่าการใช้มันไม่บรรลุผลเพราะว่าจดหมายมันไปไม่ถึง นะครับ ตรงเนี้ยผมผมต้องต้องอธิบาย ให้พวกเราเข้าใจเลยนะครับว่า โดยปกติเนี่ยไอ้ความผิดฐานเป็นผู้ใช้เนี่ยมันก็เป็นการกระทำที่ห่างไกลจากความผิดสำเร็จอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนของการตระเตรียมมันยังอยู่ในขั้นตอนของการวางแผน เพื่อกระทำความผิดใช่ไหมครับที่เราไปจ้างมือปืนหรือว่าไป ไปจัดหาอาวุธหรืออะไรพวกนี้มันยังห่างไกลจากความผิดสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กฎหมายบอกว่าผู้ใดก็ตามไปก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ยมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้ นะครับแล้วก็แล้วก็ลงโทษเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครก็ตามที่ยังไม่ได้ก่อ นะครับผมเน้นนะครับยังไม่ได้ก่อให้ใครเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาเนี่ยเช่นเอาเอาตังไปจ้างเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมทำเนี่ย นะครับก็ยังไม่มีความผิดฐานเป็นผู้ใช้ครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเราไปบัญญัติให้การกระทำที่ ผู้ใดก็ตามที่พยายามก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดเนี่ยมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้เนี่ย นั่นหมายความว่า เราเราลงโทษคนที่ มีการกระทำที่ห่างไกลจากความความผิดสำเร็จมากมากเกินไป นะครับเพราะว่า เขาเขาพยายามที่จะจ้างแต่ไอ้คนที่รับจ้างมันไม่ยอมทำ นะครับถ้าหากว่าเราจะไปลงโทษเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการกระทบกระเทือนต่อสิทธิและก็เสรีภาพของประชาชนมากเกินไปกฎหมายเขามองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยขีดเส้นว่า เราจะลงโทษคนที่เป็นผู้ใช้ก็ต่อเมื่อเขาได้ก่อ นะครับเขาได้ก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นการจ้างวานขู่เข็นบังคับอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขียนจดหมายไปแล้วจดหมายมันหายระหว่างทางเนี่ย นะครับยังไม่ถือว่าเป็นผู้ใช้ครับเพราะว่ายังไม่ได้ก่อให้ผู้ใดเกิดเจตนากระทำความผิด นะครับอันนี้คือความผิดฐานเป็นผู้ใช้แล้วผมเน้นย้ำนะครับว่าความผิดฐานเป็นผู้ใช้เนี่ยเมื่อคุณก่อให้เขาเกิดเจตนากระทำความผิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณรับโทษทันทีหนึ่งในสาม ของความผิดฐานที่คุณใช้นะ นะครับแต่ไอ้คนที่ถูกใช้เนี่ยมือปืนเนี่ยมันยังไม่มีความผิดครับ เพราะมันยังไม่ได้ลงมือกระทำผิด นะครับแต่ถ้าหากว่ามือปืนเนี่ยได้ไปลงมือกระทำความผิดเช่นไปยิงคนตายแล้ว นะครับมือปืนก็มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาและเป็นการฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย นะครับส่วนคนที่ใช้ครับคนที่ไปจ้างเนี่ยก็มีความผิดฐานเป็นผู้ใช้ นะครับแล้วก็ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการเพราะว่ามือปืนได้ไปลงมือกระทำความผิดแล้วไม่ใช่รับโทษหนึ่งในสามแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือความผิดฐานเป็นผู้ใช้ นะครับ ประเด็นต่อมาครับ ในเรื่องของการพยายามกระทำความผิด นะครับการพยายามกระทำความผิดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นการกระทำที่ที่ใกล้ชิดกับความผิดสำเร็จละ เพราะว่าได้กระทำถึงขั้นลงมือของการกระทำความผิดแล้ว นะครับผู้ใดลงมือกระทำความผิดเนี่ยนะครับเมื่อความผิดมันไม่สำเร็จเนี่ยนะครับกฎหมายมองว่าเฮ้ย สมควรจะต้องถูกลงโทษแล้วนะเพราะว่าคุณได้แสดงออกซึ่งเจตนาชั่วร้ายที่คุณมีในจิตใจโดยการลงมือกระทำผิดแล้ว นะครับแต่เมื่อความผิดมันไม่สำเร็จเนี่ยนะครับเราจะไปลงโทษเท่ากับความผิดสำเร็จไม่ได้ นะครับเราก็เลยบัญญัติให้ คนที่ลงมือกระทำความผิดเนี่ยที่เรียกว่าพยายามกระทำความผิดเนี่ย นะครับต้องระวังโทษเพียงแค่สองในสามส่วนเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องรับโทษเท่ากับความผิดสำเร็จ นะครับ ส่วนกรณีสุดท้ายนะครับก็คือความผิดฐาน conspiracy นะครับ ก็คือความผิดฐานสมคบนะครับซึ่ง องค์ประกอบความผิดฐานสมคบกันเนี่ยนะครับผู้ใดสมคบกันเนี่ยนะครับเพื่อกระทำความผิดเนี่ยก็คือมาประชุมวางแผนสุมหัวกันเนี่ยนะครับผมใช้คำว่าสุมหัวแล้วกัน ถ้า ในในประมวลกฎหมายอาญาของไทยเนี่ยนะครับมันจะต้องสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะครับถึงจะมีความผิดฐานซ่องโจร นะครับ criminal association เนี่ยนะครับในในมาตราสองหนึ่งศูนย์เนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบความผิดก็คือตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป นะครับแล้วก็ต้องเป็นการสมคบกันเพื่อกระทำความผิดที่บัญญัติในภาคสองของประมวลกฎหมายอาญาด้วยนั่นหมายความว่ามันจะต้องเป็นการสมคบกันเพื่อกระทำความผิดในประมวลกฎหมายอาญานะ นะครับแล้วก็ต้องมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปด้วย นะครับถ้าหากว่าเป็นการสมคบกันเพื่อกระทำความผิดอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย ก็ไม่มีความผิดฐานเป็นซ่องโจร นะครับของบ้านเราจะต้องห้าคน นะครับแต่ว่ามันก็มีบางประเทศนะครับที่เขาใช้บอกว่าผู้ใดสมคบกันตั้งแต่สามคน นั่นหมายความว่าถ้าหากว่านับคนประชุมได้สามคนปุ๊บเนี่ยมีความผิดฐาน conspiracy ทันทีนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ย conspiracy คือห้าคนนะครับเห็นไหมครับว่า แม้แต่การนั่งสุมหัวกันห้าคนเนี่ยนะครับกฎหมายก็ยังบัญญัติเป็นความผิดเลยทั้งๆที่มันยังไม่มีใครตายมันยังไม่มีใคร ถูกชิงทรัพย์ลักทรัพย์เลยด้วยซ้ำไป นะครับอันนี้คือความคิดของของในเรื่องของ inchoate crime นะครับผมขอสรุปตรงนี้นะครับว่า inchoate crime ก็คือ ความผิด ที่กฎหมายบัญญัติให้การกระทำที่เกิดขึ้นก่อน ที่ความผิดจะสำเร็จเนี่ยนะครับบัญญัติให้เป็นความผิดและต้องถูกลงโทษทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อให้รัฐเนี่ยเข้าไปปราบปรามการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนที่ความผิดจะสำเร็จได้ นะครับแต่ก็อย่างว่าครับในเมื่อความผิดมันไม่สำเร็จเนี่ยเราจะไปลงโทษเขาเท่ากับกรณีที่มัน กรณีที่ความผิดสำเร็จไม่ได้ นะครับเราก็เลยลงโทษหนักเบาต่างกันไปเช่นถ้าหากว่าเป็นการลงมือกระทำความผิดแล้วแต่ว่าการกระทำไม่บรรลุผลเราก็ลงโทษสองในสามส่วน นะครับแต่ถ้าหากว่าผู้ใดก่อให้ผู้อื่นเกิดเจตนากระทำความผิดเนี่ยเราก็ลงโทษฐานเป็นผู้ใช้นะครับก็ลงโทษเพียงแค่หนึ่งในหนึ่งในสามเท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือแนวความคิดในเรื่องของ inchoate crime นะครับ วันนี้ก็คงคงจะได้อธิบายในเรื่องของของหลักๆแล้วก็ concept นะครับซึ่งหวังว่านะครับ concept ที่ผมนำมาบรรยายในวันนี้นะครับจะเป็นความรู้พื้นฐานให้กับคนที่เรียนกฎหมายอาญานะครับผมอาจจะไม่ได้เอาคำพิพากษาฎีกามามาวิเคราะห์มาอ่านให้ฟังนะครับแต่ว่าผมพยายามที่จะเอาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับที่เป็นพื้นฐานของการเรียนกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับมาอธิบายให้พวกเราฟังว่าที่มาที่ไปของแต่ละมาตราแต่ละบทบัญญัติเนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมว่าทุกท่านน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเอ๊ะทำไม กฎหมายบัญญัติให้การใช้ผู้อื่นเป็นความผิดและรับโทษหนึ่งในสาม เอ๊ะทำไมคนที่ลงมือกระทำความผิดเนี่ยกฎหมายถึงลงโทษล่ะแล้วทำไมถึงลงโทษสองในสาม นะครับแล้วการกระทำของผู้เป็นสนับเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยทำไมกฎหมายถึงจะต้องลงโทษด้วยนะครับแล้วก็ เอ๊ะแค่เรามานั่งสุมหัวกันมานั่งวางแผนกันเนี่ยทำไมเราถึงจะต้องมีความผิดฐาน conspiracy ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับผมจะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจหนังสือนะครับผมมีหนังสือสองเล่มนะครับที่ที่เป็นกฎหมายอาญานะครับ มีคำอธิบายกฎหมายอาญาภาคทั่วไปนะครับซึ่งอันนี้ท่านสามารถซื้อได้เป็นอีบุ๊กนะครับหรือถ้าหากว่าอยากจะอ่านแบบเป็นกระดาษเนี่ยก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับแล้วอีกอีกเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือถามตอบกฎหมายอาญาภาคทั่วไปเล่มสีชมพูนะครับอันนี้ผมพิมพ์กับสำนักพิมพ์วินยูชน นะครับท่านสามารถซื้อได้จากสำนักพิมพ์นะครับแล้วก็ร้านหนังสือทั่วไปนะครับเล่มนี้ เต็มใจนำเสนอเลยแล้วก็ความรู้ที่ผมเอามาพูดให้พวกท่านฟังใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากหนังสือเล่มนี้ที่ผมเขียนไว้นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะอ่านที่มันละเอียดกว่านี้นะครับท่าน สามารถอ่านได้จากหนังสือเลย นะครับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ